สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟนะครับที่ปรึกษาการขายนะครับ Ford Auto Gallery นะครับสาขาพระประแดงนะครับ วันนี้นะครับเมื่อพบกับผมนะครับก๊อฟนะครับก็จะมีรถ Ford สวยๆเท่ๆมารีวิวให้ชมกันนะครับ วันนี้จะเป็นรถ 7 ที่นั่งนะครับรถอเนกประสงค์นะครับเป็น Ford Everest นะครับตัวที่มานำเสนอก็เป็น Titanium Plus นะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับ มาครับเดี๋ยวก๊อฟจะพาชมนะครับว่า Ford คันนี้นะครับได้แต่งอุปกรณ์อะไรไปบ้างนะครับ เริ่มจากที่ข้างหน้านะครับคันนี้นะครับลูกค้าได้เปลี่ยนตัวกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้านะครับรูปม้ามัสแตงนะครับ ตัวรอบม้านี่ก็จะมีไฟนะครับถ้าเกิดเปิดไฟหรี่อย่างเงี้ยครับก็จะมีไฟสีขาวๆ แล้วก็จะมีไฟ LED 3 จุดเห็นไหมครับ ตรงช่อง ตัวกรอบกระจังนะครับก็เป็นสีดำด้านนะครับ กระเถิบออกมานะครับ ก็จะเป็นชุดแต่งนะครับวิกเตอร์นะครับเป็นชุดแต่งที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเลยนะครับตัวนี้นะครับ สวยงามแบบนี้เลยดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ได้ทำการอัปเกรดไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้ามัสแตงนะครับ3คีบนะครับ ไฟวิ่งกลางวันเราก็เพิ่มสเต็ปไฟเลี้ยวนะครับ วงแหวนนะครับก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมพร้อมกับไฟนะครับลูกแก้วนะครับเป็น blue eye เราทำให้เต็มสเต็ปนะครับชุดใหญ่แบบนี้เลยนะครับสำหรับตัวโคมไฟนะครับ มาต่อนะครับ อุปกรณ์นะครับที่เราอัปเกรดเพิ่มนะครับก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็อัปเกรดนะครับเป็นไฟตัดหมอกนะครับ LED แต่ที่พิเศษนะครับตัวนี้ก็จะมีสเต็ปไฟเลี้ยวด้วยนะครับเพื่อให้รับกับตัวโคมไฟหน้าที่เราอัปเกรดมาให้ สวยงามแบบนี้เลย กระเถิบมานะครับที่ตัวข้างรถนะครับก็อันนี้ก็มาพร้อมกับชุดแต่งนะครับก็จะเป็นซุ้มล้อนะครับขนาด3นิ้วแบบแนบ แล้วก็นี่พระเอกของงานเลยนะครับก็จะเป็นล้อ Fuel นะครับลายบิสนะครับของแท้นะครับขนาด20นิ้วนะครับพร้อมยาง BF นะครับ KO2 ยางตัวเดียวกับ Raptor เลยนะครับสเปคยาง275นะครับ 55 R20 กระเถิบขึ้นมานะครับคันนี้นะครับก็ได้ใส่นะครับตัว ครอบแก้มนะครับ ตัวนี้เดิมเป็นสีโครเมียมนะครอบกระจกมองข้างนะครับแล้วก็ครอบมือจับนะครับเดิมพวกนี้เป็นสีโครเมียมนะครับสำหรับรุ่น Titanium Plus ก็ครอบให้เป็นสีดำด้าน เพิ่มเติมนะครับเป็นกันสาดแท้นะครับ ตรงรุ่นเลย ตัวนี้เป็นของแท้นะครับ แล้วก็เบ้ารองมือเปิดนะครับเป็นสีดำ แล้วก็เสาอากาศนะครับก็เปลี่ยนเป็นตัวครีบฉลามนะครับเป็น shark fin แบบนี้ มาที่ท้ายรถนะครับ ก็ได้ทำการนะครับเปลี่ยนนะครับไฟนะครับเป็นไฟท้าย GLC นะครับ โคมสี smoke แบบนี้เลยสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ พร้อมกับใส่คาดท้ายแบบมีไฟนะครับคำว่า Everest ตัวนี้ครับจะเบรกนะครับจะเป็นคำว่า Everest จะเป็นสีแดงนะครับใส่เกียร์ถอยคำว่า Everest นะครับก็จะเป็นสีขาว แล้วก็ ชุดแต่งนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นชุดแต่งของ Victor นะครับน่าเป็นท่อ 4 อันแบบนี้นะครับเป็นท่อหลอกนะ นี่แล้วเราก็อัปเกรดนะครับไฟตัดหมอกท้ายเป็น LED นะครับ ตอนเหยียบเบรกก็จะมีสเต็ปไฟเบรกด้วยนะครับตัวนี้ คันนี้ต้องบอกเลยนะครับจัดเต็มเลย สวยงามและลงตัวมากๆเลยนะครับสำหรับ Ford Everest คันนี้ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจสอบถามนะครับโปรโมชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Ford Everest Ford Ranger นะครับ ก็ขึ้นเบอร์โทรนะครับแล้วก็ ID Line ไว้ให้นะครับสามารถโทรมาสอบถามพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับรุ่นรถรูปแบบการตกแต่งนะครับหรือท่านใดจะปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ยินดีให้บริการนะครับ ยังไงรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามที่คลิปนี้ด้วยนะครับและเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ